ไหนที่ต้องทนอาบน้ำที่มีสนิมดำ แถมยังเกาะตามพื้นหรือสุขภัณฑ์เต็มไปหมด วันนี้น้ำใสมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ ทุ่นกำจัดสนิมในน้ำตัวนี้เลยค่ะ มาดูวิธีการใช้งานง่ายมากเลย ตักผงคริสตัลเคลียร์ใส่ในถุงตาข่าย หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่งร้อย ถึงพันลิตรได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำถุงตาข่ายใส่ลงในทุ่น แล้วปิดฝาทุ่นให้สนิทนะคะ ก่อนนำลงไปปล่อยในถังพักน้ำ หรือภาชนะที่บรรจุน้ำไว้ค่ะ ก่อนปล่อยทุ่นลงในถังน้ำ ก็อย่าลืมปรับช่องปล่อยสารออกมาที่ หก ระดับนะคะ แล้วทิ้งน้ำไว้ข้ามคืนได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำที่สะอาดไม่มีสนิมปนเปื้อนลอยมากวนใจค่ะ เชื่อกันว่าหลายบ้านตอนนี้กำลังเจอปัญหาน้ำมีสนิม แต่ยังหาทางแก้ไม่ได้ วันนี้เรามีทุ่นกำจัดสนิมมาช่วยแล้วค่ะ แนะนำเซตนี้เลยค่ะ ราคาประหยัดสุดคุ้ม แถมยังไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ค่ะ